ฟังความคิดเห็นและการปรึกษาหารือเกี่ยวกับร่างผังนโยบายระดับคุณท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านขจร ศรีชวโนทัย ที่
นี้เป็นหลักอยู่แล้ว และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อเช้าท่านก็มีภารกิจตั้งแต่เช้า ท่านก็
ให้มีความสมบูรณ์ และจะนำเสนอต่อคณะกรรมการ
กับพวกเรานะครับ ทั้งที่นี่ด้วยออนไซต์ด้วย และขับเคลื่อน เพื่อทำประโยชน์ให้กับพื้นที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ว่าระดับประเทศ ก็จะเป็นประโยชน์ในการ ชี้นำการพัฒนาเศรษฐกิจ ท่านก็ต้องมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนา ให้ไทยเป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาคอาเซียน
ได้ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ภารกิจของเรานะครับได้บรรลุการดำเนิน ทำให้พวกเราได้เห็นความก้าวหน้าในการดำเนินงาน
สภาได้อย่างถูกต้องนะครับ อย่างแรกที่รอการเมืองพุทธศักราช 2562 นะครับ เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาอย่างแรก และถือว่าเป็นสาระสำคัญของการประชุมปรึกษาหารือ และการวางผังเมืองวันนี้อยู่ที่ไหนบ้าง อยากย้ำให้ทุกท่าน คณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการผังเมือง คณะกรรมการผังเมืองระดับจังหวัด ซึ่งจะทำหน้าที่เส้นทางถนน อยู่แล้วแต่ว่ามันเล็กเกินไปที่ดินของท่านห้ามทำอะไรบ้างนะครับ แต่ฐานที่ของการเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นภูมิภาค ความเป็นจังหวัดถือเป็นประเด็นหลักในการพัฒนาประเทศที่แถลงต่อองค์ของรัฐสภาทำอย่างไรที่เป็นโจทย์สำคัญที่เราจะมีองค์ประกอบเชิงกายภาพที่ ซึ่งในช่วง สายวันนี้และช่วงหลังผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ และประเทศของเราเป็นอย่างไรเป็นเรื่องของส่วนรวมที่ต้องการความเห็นจากทุกภาคส่วนนะครับว่าจะช่วยขับเคลื่อนประเทศนี้ในเชิงองค์ประกอบเชิงระบบการได้แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและน่าสนใจก็คือประชากรสวนทางกันนะครับ เราจะเห็นปรากฏการณ์ประชากรในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมหลั่งไหลเข้าสู่พื้นที่เมือง